ก็เลยเดี๋ยวเราไปดูที่ภาพรวมในตลาดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าตลาดเขียวฟินอย่างทุ่งลาเวนเดอร์นะเพื่อนๆโอ้โห เขียวมาแบบ 20-30% ดอทคอยขึ้นมา 22%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีการ crash ลงไปในเมื่อวานนี้นะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาหล่อๆในครั้งนี้นะครับใน SPX 22% Gala 22%นะฮะ WETH 22% อะตอม 18%หลายๆตัวตอนนี้ขึ้นมาเป็นแบบหลัก 20%บวกๆเยี่ยมเลยเพื่อนๆ ซึ่งสาเหตุหลักเลยที่มันพัมขึ้นมาหรือว่า comeback กลับมานะตอนนี้คงจะหนีไปไม่พ้นโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ ชะลอการปรับขึ้นภาษีที่ทางเม็กซิโกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทางประธานาธิบดีเม็กซิโกเนี่ยนะฮะคุณคลอเดียเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการชะลอออกไปได้อีก 1 เดือนนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ได้ส่งผลให้ตอนนี้ ตลาดเริ่ม comeback กลับมานะครับนะความกังวลในเรื่องของ trade war ดูดีขึ้นมาในตอนนี้นะครับนะภายใต้ในเรื่องของข้อตกลงที่เม็กซิโกตกลงที่จะส่งเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์แห่งชาตินะครับนะหรือว่า National Guard เนี่ยจำนวน 10,000 นายนะเพื่อนๆไปยังชายแดนเหนือนะครับเพื่อที่จะเสริมมาตรการการควบคุมการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรัมป์พูดถึงมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับบ่อยด้วยนะครับนะซึ่งก็การขึ้นกำแพงภาษีเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยมาเจรจานะครับอยากจะไม่ให้ขึ้นใช่ไหมทำนู่นนั่นนี่สิอ่ะตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับนะซึ่งก็พอเป็นแบบนี้ก็เลยได้ส่งผลให้มีการชะลอขึ้นได้สำเร็จนะครับแล้วก็ถ้าเราดูมุมมองนะครับจากทางคุณโจชัวเจกนะครับนะก็ถือว่าให้มุมมองที่น่าสนใจนะในเรื่องของ move ของทรัมป์ในการเดินหมากครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าทรัมป์ strategy นะครับอย่างแรกขึ้นกำแพงภาษีถูกต้องไหมทำให้ตลาด crash ลงมานะครับทำให้ DXY หรือว่าดอลลาร์แข็งขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็เกิดในเรื่องของตัว trade war นะครับแล้วก็มีการเจรจา ซึ่งตัวนี้มันยังไม่เกิด trade war จริงๆนะแต่มีการเจรจาแล้วนะครับพอมีการเจรจาปุ๊บ ก็มีการลดในเรื่องของกำแพงภาษีนะครับหรือว่าชะลออย่างที่เห็นในตอนนี้นะเพื่อน อนาคตจะมีการ cut rate หรือเปล่านะครับนะหรือว่าอนาคตจะมีการ QE แล้วหรือไม่หลังจากนี้ อันนี้ก็ต้องรอดูเนาะแต่ก็ดูเป็นอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันเนาะที่ทรัมป์อาจจะเดินเกมเกมนี้นะครับแล้วก็พอ QE ก็คือหล่อๆนะครับนะกลายเป็นทรัมป์ take credit ในเรื่องของการทำให้ตลาดมันกลับมานะครับแต่ก็อันนี้มันเกิดขึ้นภายใน1-2วันมันอาจจะเร็วเกินไปนะเพื่อนมันอาจจะต้องแบบอันนี้อนาคตนะฮะอาจจะขึ้นกำแพงภาษีจริงๆก็ได้นะครับนะอีกไม่กี่เดือน 2-3 เดือนอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดพังจริงๆก็ได้คือเป็น bear market จริงๆก็ได้นะอันนี้เผื่อแบบปีหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ส่งผลให้มี trade war นะครับแล้วก็มีการเจรจาแล้วก็ QE แล้วก็กลับมาบูมอีกรอบหนึ่งสำหรับตลาดนะครับนะซึ่งก็เดี๋ยววน loop แบบนี้อยู่แล้วเนาะคือ QE จะมีได้เนี่ย บางทีต้องรอ recession นะฮะหรือว่ารอให้ตลาดยับไปก่อนนั่นแหละ ซึ่งถ้าเราดูนะครับย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ตอนปี 2008 นะครับนะจะ QE ได้เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือเส้นสีแดงก็คือ Fed Balance Sheet นะเพื่อนถ้า QE เมื่อไหร่คือพัมนะฮะแต่ถ้าจะ QE คืออะไรฮะ มีโอกาสต้องเกิด recession ก่อน คือถ้าเกิด recession อ่ะมีสิทธิ์สูงมากๆที่จะ QE ฮะหรือว่าพอตลาด crash เฟดก็จะใช้เครื่องมืออันทรงพลังนะครับนะพัมเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ยังนะ ตอนนี้ถ้าเราดูอัปเดตล่าสุดคือยังไม่มี QE อะไรแต่อย่างใด ผมไม่รู้ว่าเขาต้องรอให้มีการเกิด recession หรือเปล่าในอนาคตนะ หรืออาจจะเหมือนกับในช่วงตอนปี 2012 ก็มีการ QE นะเพื่อน QE 2010 QE แต่คือ QE ไม่ได้เยอะไง แต่ก็แค่นี้ก็ตลาดพัมแล้วนะฮะ รอบเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะ QE หลังจาก เกิด recession แบบ 2 ครั้งก่อนหน้านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน แต่ถ้า QE มา altcoin Bitcoin to the roof กันแน่ๆ โอเค เรากลับมาที่ปัจจุบันกันดีกว่านะครับนะก็ดูเมื่อวานนี้เนาะตลาดเนี่ย crash ลงมาหนักนะครับนะแล้วก็คนโดน liquidate ไปตามข่าวเนี่ย 2,000 ล้านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณเบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางผู้ก่อตั้งทาง Bybit นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าบอกว่าแค่ Bybit อย่างเดียวเนี่ย liquidate ปาเข้าไป 2 billion แล้วนะครับ เขามองว่าน่าจะราวๆ8ถึง10 billion นะ เมื่อวานนี้นะ ถือว่าเป็นการ liquidate หรือว่าการที่ทำให้ตลาดยับหนักที่สุด ในประวัติศาสตร์เลยในตอนนี้นะครับ หนักกว่าโควิด crash อีกนะฮะ หนักกว่า FTX เสียอีกฮะ หนักกว่า Luna เสียอีกฮะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะแบบ โอ้โหพี่เข้ม ผมน่าจะซื้อ Bitcoin ตอนแบบ ยุคโควิด crash เนาะราคา 4-5 พันนะฮะ ตอนนี้ตลาด crash หนักกว่าอีกนะ หมายถึงว่าคนโดน liquidate นะ เออ คุณมองยังไงนะครับนะผมคงไม่สามารถที่จะมาแนะนำอะไรกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัว funding rate ตอนนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับ ถ้าเราดูเนาะจะสังเกตได้เลยเนาะว่า time frame day funding rate ตอนนี้ติดลบ เป็นวันแรกนะฮะ หรือว่าคนเนี่ยไม่เทรดกันละ คนไม่กล้าที่จะ กดปุ่ม long กันละในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ funding rate time frame day แดงๆเนี่ย หลุม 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 รอบนี้แดงแล้ว หลุมหรือเปล่าฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดแล้วก็ต้องไปศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะ โควิด crash หลุม FTX crash หลุม Trump crash นะฮะ Trump ขึ้นกำแพงภาษี หลุมหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกัน แต่ที่แน่ๆ World Liberty Finance นะฮะหรือว่าโปรเจกต์ของโดนัลด์ทรัมป์ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ETH ไปแล้ว ในตอนนี้รวมถึงคุณอีริกทรัมป์ก็ได้ออกมาบอกนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีในการเก็บ Ethereum ด้วยนะฮะ ตอนที่เรากลัวกันอยู่นะ Ethereum crash ลงมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ World Liberty Finance นะโปรเจกต์ทรัมป์ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ETH ไปแล้ว ในขณะที่เรากลัวกันครับ เท่านั้นยังไม่พอตอนที่ราคาบิตคอยลงมา 91,000เนี่ย ที่ Coinbase จากเดิม premium gap เนี่ยติดลบนะหรือว่าคนมีแรงเทขายเยอะเนี่ย พอลงไป 91,000ปุ๊บ โอ้โห premium gap บวกทันทีฮะ กลับกลายเป็นฝั่งขา buy ทันทีฮะ ถือว่าตอนนี้ รายใหญ่กำลัง สัตว์เต็มข้อเราเต็มแข้งหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะกลับขึ้นไปจริงได้หรือไม่นะครับแล้วก็หากใครนะครับต้องการ support ช่องนี้สามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กร่วมสูตรเทรดบิทคอยน์นะครับก็กดลิงก์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง trade setup ดีๆที่เอามาแบ่งปันกันนะครับนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ